ม้าอะไรมีปีกก็แมลงปอไงจ๊ะหาไหมคะทุกคนถ้าไม่หาจะพาไปส่องกล้องค่ะ สรุปไม่ใช่ม้าค่ะ
เป็นแมลงปอ
เจออยู่ในบ้านน่าจะออกไม่ได้แล้วก็ตุยเย่ไปแล้ว ก็เลยมาส่องกล้องให้ทุกคนดูกัน เดี๋ยวส่องรอบๆก่อนนะคะแล้วค่อยซูมเข้าไปเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะ ยังไม่มีอะไรหลุดออกไปตัวจะยาวเรียว
ลำ มีปีกทั้งหมดสองคู่
ส่วนบริเวณอกเนี่ยจะมีสามปล้องค่ะ หัวใหญ่ค่ะ มีตารวมเขาสามารถมองเห็นได้รอบตัว
ทำให้
มีหนวดด้วยนะคะ แต่หนวดเนี่ยสั้น แล้วก็เล็กเหมือนเส้นขนทีนี้เราจะเริ่มซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆกัน
อ่ะ
อันนี้บริเวณส่วนอกนะคะ ต่อกันด้วยปีกของเขาสองข้างบางใส
ปีก
มีเส้นปีกที่สานกันถี่ละเอียดโครงคล้ายร่างแหซูมเข้าดูใกล้ๆนี่มันมีเหมือนน้ำหนามเหมือนกันนะคะทุกคนสร้างลำตัวของแมลงปอเกราะที่ประกอบด้วยสารไคตินลักษณะเป็นปล้องๆแบบนี้ค่ะบอกว่าบินได้เร็วถึง
เป็น ค่ะ โครง เหมือน ลัก ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยแรงส่งของลมพือปีก
กระ
ห้าร้อย ครั้งต่อวินาทีมากกว่านั้นเนี่ยเขายังบินสูงได้ถึงร้อยเมตรเลยนะคะ
ที
แต่สมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอแมลงปอเท่าเมื่อก่อนเนาะ